สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะใหม่นะคะนคราชีคางแสงนะคะที่ึกษ,ษาการขายมาสเตอร์ทูทีฟยุทธาสาขาปริษ,ษูนุรรมวันนี้นะคะใหม่ก็จะพาทุกคนไปพบกับรถอีกหนึ่งคันที่น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนั่นก็คือรุ่นนี้เลยนะคะ v o ล v o x c 6 0 t 5นะคะรถคันนี้รถปี2015นะคะเลขหม่น้อยมากๆเลยเดี๋ยวใหม่จะพาไปชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ ค่ะวันว่อรุ่นนี้นะคะอย่างที่บอกไปปี2015ราคานะคะอยู่ที่990,000บาทเท่านั้นเองนะคะรถคันนี้นะคะสีขาวโดนใจใครหลายๆคนเลยที่สำคัญนะคะรถของเรานะคะคันนี้มีวารันตีให้ด้วยนะคะ12เดือนหรือ25,000หรือ2 5 0 0 0กิโลนะคะนี่คะ่ะเจ้า x c 6 0ของเรานะคะ T5 นะคะก็มีรีโมทแบบนี้นะคะที่เราจะเปิดท้ายโดยที่ไม่ต้องเอาตัวเรานะคะไปใกล้กับตัวรถเลยเราก็แค่สั่งการด้วยรีโมทแบบนี้เลย mm hmm. เห็นไหมคะเปิดได้ง่ายมากๆเลย mm hmm. ดูความกว้างขวางของรถคันนี้นะคะน่าใช้มากๆน่าเป็นเจ้าของมากๆนะคะเพราะว่าสภาพของเรานะคะเหมือนมือหนึ่งเลยสีขาวด้วย มาะคะ่ะทุกคนใหม่จะพามาดูห้องเครื่องของ volvo xc60 t5 คันนี้นะคะดูสภาพนะคะรถของเรานะคะรับรองนะคะว่าไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนที่สำคัญคันนี้นะคะราคาพิเศษมากๆเลยเพียงแค่990,000บาทรถปี2015และที่สำคัญนะคะรถคันนี้นะคะเรามีวารันตีให้1ปีหรือ25,000กิโลเมตรด้วยนะคะ ต่อไปใหม่จะพาทุกคนไปดูด้านในนะคะเราก็กดแบบนี้ได้เลยแล้วก็ดึงเปิดได้เลยค่ะด้านในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะที่ใหม่จะให้ดูคือเบาะหนังของเรานะคะคันนี้ไม่มีรอยเลยไม่มีรอยยับนะคะเรียบเนียนเหมือนมือหนึ่งเลยสวยมากๆเลยนะคะคันนี้ แล้วก็ดูที่เลขไม้นะคะอย่างที่บอกคือไม้น้อยมากๆนะคะเพียงแค่เจ็ดหมื่นสี่เองค่ะมา,มาดูกันนะคะที่พวงมาลัยนะคะมีฟังก์ชันครบทุกการใช้งานเลยนะคะและดูที่หนังนะคะของพวงมาลัยผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเราไล่กันไปตรงที่คอนโซลนะคะคอนโซลด้านบนนะคะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย<ม>เห็นไหมคะทุกคน สภาพคือเนียนกิฟและคอนโซนตรงกลางนะคะลายไม้นะคะทุกอันยังเป็นลายที่แบบเหมือนใหม่จริงๆนะคะเนียนกิฟเลยเห็นไหมคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะที่ใหม่พาชมรอบคันและภายในนะคะรถว o ลโ o xc 6 0 t 5ปี2015ราคาเพียงแค่990,000บาทเท่านั้นเองและเรานะคะมีวารันตีให้1ปีหรือ25 0 0 0กิโลเมตรด้วยนะคะถ้าใครสนใจนะคะสามารถโทรมาหาใหม่ได้ที่เบอร์065 984 4139 0659844139หรือจะมาชมรถเพิ่มเติมได้ที่มาสเตอร์สเ i ฟายุทธคาสาขาปริตูธรรมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ใหม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ